วันหยุดคำคำนี้เนี่ยใครๆก็ชื่นชอบนะครับเพราะว่าในวันหยุดเนี่ยเราจะได้พักผ่อนหรือทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำนะไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปทำอะไรที่ฝืนใจตัวเองนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในวันหยุดที่แตกต่างกันออกไปนะแต่ว่าสำหรับชาวด้อมส้วมเนี่ยคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าตัวละครทางฝ่ายพันธมิตรเนี่ยเขาก็มีวันหยุดเช่นกันนะกับคลิปนี้เลย Skibidi Toilet Alliance Day Off Fanmade by Spider-Lan นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกับกิจกรรมยามว่างของตัวละครต่างๆในฝ่ายพันธมิตรนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างในวันหยุดของตัวเองนะซึ่งก็ตามคุณภาพของช่องสไปเดอร์แลนเลยนะครับงานภาพเนี่ยยังคงมาตรฐานเอาไว้ดังเดิมเลยนะถึงแม้ว่าพี่แกเนี่ยจะประกาศวางมือไม่ทำซีรีส์คู่ขนานของ Skibidi Toilet อีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิป fan-made เนี่ยก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วส่วนวันหยุดของตัวละครต่างๆในฝ่ายพันธมิตรเนี่ยพวกเขามีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างนะครับหากพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
The Skibidi Toilet Collection, available now at major retailers.
อ้าวล่ะครับเรามาเริ่มกันกับวันหยุดของเหล่า Scientist Cameraman กันก่อนเลยนะที่ในฉากแรกนี้เนี่ยเราก็จะได้เจอกับ Scientist Cameraman Scientist Large Cameraman และ Chief Scientist Cameraman นะครับที่ยืนอยู่ไกลๆตรงโน้นนะซึ่งในวันหยุดของเหล่า Scientist เนี่ยในฉากนี้นะครับพวกเขาก็มายืนเล่นอยู่กับ Camera Rover รถสอดแนมของเหล่า Cameraman นะซึ่งไอ้เจ้ารถ Camera Rover คันนี้เนี่ยมันเคยปรากฏตัวมาตั้งแต่ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นู่นเลยนะครับนานมากๆแล้วนะที่ใน อี พี นั้นเนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับเขาได้ส่ง Camera Rover เข้าไปสอดแนมในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet นะแต่ว่าโชคร้ายครับที่ Camera Rover คันหนึ่งถูก Skibidi Toilet จัดการปาดแป้นลงไปนะครับและที่ผมพูดว่าคันหนึ่งเนี่ยนั่นก็เพราะว่า พี โอ วี ใน อี พี นั้นก็น่าจะเป็น Camera Rover ด้วยเช่นกันนะครับดูจากตำแหน่งมุมกล้องหากเป็น Cameraman เนี่ยตำแหน่งกล้องมันน่าจะสูงกว่านี้นะครับผมซึ่งในฉากนี้เนี่ยพี่ Scientist Cameraman ก็ได้ใช้ประแจแท่นกระดูกนะครับโยนไปแล้วให้ Camera Rover เนี่ยไปคาบมานะอารมณ์เหมือนว่ากำลังเล่นกับน้องหมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนั้นทาง Chief Scientist Cameraman เนี่ยก็กำลังดื่มเครื่องดื่มอะไรม่วงๆอยู่นะซึ่งแงดคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมมันเหมือนไอ้เครื่องดื่มไอ้เอ่อ Grimace Shake เลยอะว่าไหมไอ้เครื่องดื่มที่ไม่ว่าใครดื่มไปก็ตามแต่นะครับมันจะมีสิ่งไม่ดีตามมาเสมอนะซึ่งพี่แกเนี่ยก็ไม่ได้ดูดคนเดียวนะได้ป้อนกล้องตรงไหล่ให้ดูดด้วยเช่นกันนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยก็ตัดกลับมาที่กลุ่มของ Cameraman ที่ตอนนี้นะครับ Camera Rover ก็คาบอะไรบางอย่างกลับมานะซึ่งนั่นมันก็น่าจะเป็นหัวของเหล่า Cameraman นะครับสายไฟเนี่ยยังติดอยู่เลยนะแล้วพอหันกลับไปมองนะครับปรากฏว่าเราก็จะได้เจอกับพี่กล้ามแน่นคนนี้เว้ยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของหัวเมื่อตะกี้นะแล้วจากนั้นพี่เกก็เดินไปหยิบหัวกลับคืนมานะครับพร้อมกับบอก Scientist Cameraman ไปนะว่าเอาละดูเหมือนว่านายอยากจะใกล้ชิดฉันมากๆเลยสินะแล้วพอพูดจบนะครับพี่แกก็ต่อหัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วจากนั้นนะครับพี่แกก็ได้ระเบิดออร่าสีแดงก็จะมีคำว่าลาเวทขึ้นมากลางหน้าจอนะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็พุ่งไป combo ต่อยไปยัง Scientist Cameraman รัวๆเลยนะซึ่งนี่ก็คือท่าไม้ตายของ เค เจ นั่นเองนะเล่นเสมือนเลยนะครับซึ่งพี่ Scientist Cameraman คนนั้นที่โดนท่าไม้ตายจาก เค เจ ไปเนี่ยสภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับยับเยินกันเลยทีเดียวแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง Chief Scientist Cameraman กับกล้องตรงไหล่ของเขาเนี่ยกำลังแย่งกันดูดเครื่องดื่ม Grimace Shake กันอยู่นะครับและแล้วภาพก็ตัดไปนะครับที่ฉากฉากนี้เลยนะดูจากป้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าห้องพยาบาลนะครับซึ่งตรงกลางจอเนี่ยมันก็มีเก้าอี้พร้อมกับป้ายที่เขียนตัวอักษรไว้ว่า บี อาร์ บี five minutes นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าจะกลับมาอีกภายในห้านาทีซึ่งในฉากนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทางคุณสไปเดอร์ลันเนี่ยเขาจะสื่อถึงอะไรนะครับหรือว่าเป็นเพราะ Chief Scientist Cameraman ดูด Grimace Shake เยอะไปหน่อยจึงออกอาละวาดนะครับแล้วในที่สุดสภาพของฐานทัพก็กลายเป็นแบบนี้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปที่ Scientist ที วีแมน ที่พี่แกเนี่ยยืนบ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่เพียงเพื่อจะทนทุกข์ทรมานในทุกคืนฉันไม่รู้สึกถึงขาตัวเองด้วยซ้ำใช่แหละครับพี่แกโผล่มาบ่นอยู่แค่นี้เลยนะจากนั้นภาพก็ตัดไปฉากถัดไปนะไม่รู้จะใส่มาทำไมนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยก็เป็นแก๊งสาวๆนะ Speaker Woman Camera Woman และ ที วี Woman นะครับที่พวกเธอเนี่ยกำลังดูหนังหรือการ์ตูนหรืออะไรบางอย่างอยู่นี่แหละซึ่งก่อนดูเนี่ยพวกเธอก็นั่งจับมือกันดู happy อยู่นะแต่ว่าพอหนังผ่านไปได้สักแป๊บนึงเนี่ยสภาพของพวกเธอก็อย่างที่เห็นเลยนะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องในหนังมันกำลังตึงเครียดเลยนะซึ่งคนที่แสดงอารมณ์ออกมาได้ดีกว่าใครเพื่อนเนี่ยก็คือน้องทีวีบูเมนนะครับซึ่งดูจากหน้าเธอแล้วเนื้อเรื่องหนังบนจอทีวีเนี่ยมันคงจะหนักพอสมควรนะครับถึงขั้นที่ว่าหัวของเธอเนี่ยระเบิดออกมาเลยนะแถมพวกเธอเนี่ยยังมีการกินป๊อปคอร์นอยู่ด้วยเว้ยเพราะว่าตอนที่พวกเธอนั่งดูหนัง แรกๆเนี่ยถังป๊อปคอร์นมันวางอยู่ข้างน้องทีวีวูแมนนะครับแต่ว่าพอดูไปได้สักพักหนึ่งแล้วถังป๊อปคอร์นดันไปวางอยู่ข้างน้องสปีกเกอร์วูแมนนะครับซึ่งพวกเธอเนี่ยอาจจะกินป๊อปคอร์นกันหมดไปแล้วนะแล้วถัดไปนะครับเรามาดูการ hang out ทางฝั่งของผู้ชายกันบ้างดีกว่านะที่ในฉากนี้เนี่ยก็จะมีพี่ลาร์ดคาเมราแมนพี่ลาร์ดสปีกเกอร์แมนพี่ลาร์ดทีวีแมนพี่คริโตทีวีแดดดี้และพี่ดาร์กสปีกเกอร์แมนนะครับที่พวกเขาเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่นะว่าจะปักรูปใครเอาไว้บนเค้กดีนะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็จะเป็นพี่ดาร์กสปีกเกอร์แมนนะที่คอยพูดทะเลาะกับพี่คริโตนะครับโดยที่ทางพี่คริโตนั้นเขาก็นำรูปตัวละครแปลกๆมาปักไว้บนเค้กนะซึ่งพี่ดาร์กสปีกเกอร์แมนเนี่ยก็ไม่ชอบสักภาพหนึ่งนะครับอย่างภาคแรกเนี่ยก็คือเจ้าแจ๊บบ้าจากหนังเรื่อง Star Wars นะแต่พอปักไปแล้วนะครับฉากถัดไปเนี่ยมันก็มีรูป summon ของตัวละครอย่างเมกุมินะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาโผล่อยู่ได้ไงนะแล้วจากนั้นนะครับทางพี่คริโตก็หยิบรูปของมาม่าโคโค่จากการ์ตูนเรื่องโคโค่ขึ้นมานะครับทางพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนที่เห็นรูปนั้นเนี่ยถึงกับหงายหลังล้มลงไปพร้อมๆกับเสียงท่อตกเลยนะพอภาพตัดกลับมาอีกทีนึงเนี่ยบนเค้กก็มีรูปของทีวีแดดดี้ปักเอาไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งแกเหมือนจะไม่ใช่ทีวีแดดดี้นะเพราะว่ามันมีหน้าอกไงแต่ว่าเป็นทีวีวูแมนก็ไม่น่าใช่จอทีวีไม่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคิดว่าตัวละครตัวนี้คือใครพิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปหน่อยก็แล้วกันนะแต่ว่าขณะนั้นเองเนี่ยในมือของพี่คริโตะนะครับก็มีภาพนี้อยู่เว้ยซึ่งภาพนี้เนี่ยมันก็คือมีมลูกโป่งหน้าคนนะที่มาจากการ์ตูนเรื่อง Phineas and Ferb นะครับซึ่งพอพี่ดักสปิเกอร์แมนเห็นดังนั้นเนี่ยก็ดูจะไม่พอใจนะพร้อมกับบ่นว่านั่นมันรูปยายฉันนะเว้ยแต่ที่งานนะครับทางพี่คริโตะก็ได้ปักรูปทั้งหมดเอาไว้บนเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ทำให้พี่ดาร์คสปิเกอร์แมนเนี่ยถึงกับต้องหัวร้อนนะครับเถียงกับพี่คริโตะยกใหญ่เลยนะจนในที่สุดเนี่ยทางพี่คริโตะก็ยอมเปลี่ยนรูปนะครับไปเอารูปเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มาปักแทนรูปมีมลูกโป่งนะซึ่งทางพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็ไม่พอใจอยู่ดีนะบอกว่านั่นมันส้วมนะเว้ยแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยทางพี่คริโตะก็ยังเถียงอยู่ดีนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาจนไม่ได้ข้อสรุปนะครับแล้วจากนั้นฉากถัดไปเนี่ยภาพก็ตัดไปที่กลุ่มของไททันนะซึ่งในวันหยุดของเหล่าไททันเนี่ยพวกเขาก็มารวมตัวกันจะมีไททันทีวีแมนไททันคาเมราแมนและไททันสปีกเกอร์แมนนะครับก่อนที่ไททันทีวีแมนกับไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยจะได้เข้าต่อสู้กันนะซึ่งรูปแบบการต่อสู้เนี่ยมันก็เหมือนหลุดออกมาจากเกมไหนสักเกมหนึ่งเลยนะครับซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็ชี้ไปในทางเดียวกันนะว่าท่า combo แบบนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากเกม Roblox map The Strongest Battleground นะครับซึ่งแบบแบบนี้เนี่ยผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะใครเคยเล่นแบบนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยดิว่าท่า combo ต่างๆเนี่ยมันเหมือนออกมาจาก map แบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงท่าของไททันคาเมราแมนนะซึ่งเขาบอกว่าท่าท่านี้เนี่ยมีชื่อว่า Table Flip นะครับโดยการที่พี่แกเนี่ยได้รวมพลังแล้วต่อยลงไปยังพื้น ระเบิดตูม และจากนั้นนะครับคลิป fan-made จากช่องสไปเดอร์ลันก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิป fan-made จากช่องสไปเดอร์ลันนะครับเรียกได้ว่ามากันให้หายคิดถึงกันพอสมควรเลยนะนานๆจะปล่อยมาทีนะครับคลิปเกี่ยวกับ Skibidi Toilet สำหรับช่องดีนะซึ่งหากใครเนี่ยที่ชื่นชอบผลงานของคุณสไปเดอร์ลันนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กับคุณสไปเดอร์ลันเยอะๆนะครับพี่แกจะได้มีกำลังใจทำคลิป fan-made ออกมาให้เราได้ดูกันอีกนะครับส่วนในวันนี้ผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ